ไฟคือราคะ โทสะ โมหะ ภิกขุทั้งหลาย ไฟเจ็ดอย่างเหล่านี้มีอยู่ เจ็ดอย่างอะไรบ้าง คือไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ไฟคืออาหุไนยะ ไฟคือคหบดี ไฟคือทักขิไณยะ และไฟที่เกิดจากไม้ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลไฟเจ็ดอย่าง พราหมณ์ ไฟสามอย่างเหล่านี้ท่านควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ สามอย่างอะไรบ้าง คือไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ พราหมณ์ ก็เพราะเหตุอะไรจึงควรละ ควรเว้น และไม่ควรเสพ ไฟคือราคะนี้ เพราะบุคคลผู้มีราคะ ถูกราคะครอบงำ มีจิตถูกราคะกลุ่มรุม ย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริตได้ ครั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริตแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ดังนั้นไฟคือราคะนี้จึงควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ พราหมณ์ ก็เพราะเหตุอะไรจึงควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ ไฟคือโทสะนี้ เพราะบุคคลผู้มีโทสะ ถูกโทสะครอบงำ มีจิตถูกโทสะกุ้มรุม ย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริตได้ ครั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริตแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ดังนั้น ไฟคือโทสะนี้จึงควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ พราหมณ์ ก็เพราะเหตุอะไรจึงควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ ไฟคือโมหะนี้ เพราะบุคคลผู้มีโมหะ ถูกโมหะครอบงำ มีจิตถูกโมหะกลุ่มรุม ย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริตได้ ครั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริตแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ดังนั้น ไฟคือโมหะนี้จึงควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ พราหมณ์ ไฟสามอย่างเหล่านี้แล ท่านควรละ ควรเว้น ไม่ควรเสพ พราหมณ์ ไฟสามอย่างเหล่านี้ ท่านควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชา บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง สามอย่างอะไรบ้าง คือ ไฟคืออาหุไนยะ ไฟคือคหบดี ไฟคือทักขิไณยะ พราหมณ์ ก็ไฟคืออาหุไนยะเป็นอย่างไร พราหมณ์ บุคคลบางคนในกรณีนี้ คือมารดาก็ดี บิดาก็ดี เหล่านี้เรียกว่าไฟคืออาหุไนยะ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า บุคคลย่อมเกิดมาจากมารดาและบิดา ดังนั้นไฟคืออาหุไนยะนี้จึงควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชา บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง พราหมณ์ ก็ไฟคือคหบดีเป็นอย่างไร พราหมณ์ บุคคลบางคนในกรณีนี้ คือบุตรก็ดี ภรรยาก็ดี ทาสก็ดี คนทำงานก็ดี เหล่านี้เรียกว่าไฟคือคหบดี ดังนั้น ไฟคือคหบดีนี้ จึงควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชา บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง พราหมณ์ ก็ไฟคือทักขิไณยะเป็นอย่างไร พราหมณ์ สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เป็นผู้งดเว้นจากความประมาท มัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจัก ผู้ฝึกฝน ทำความสงบ ทำความดับเย็นแก่ตนเอง เหล่านี้เรียกว่าไฟคือทักขิไณยะ ดังนั้น ไฟคือทักขิไณยะนี้จึงควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชา บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง พราหมณ์ ไฟสามอย่างเหล่านี้แล ท่านควรสักการะ เคารพ นับถือ บูชา บริหารให้เป็นสุขโดยถูกต้อง พราหมณ์ ส่วนไฟที่เกิดจากไม้ ต้องก่อให้ลุกโพลงขึ้นตามกาลอันควร ต้องคอยดูตามกาลอันควร ต้องคอยดับตามกาลอันควร ต้องคอยเก็บตามกาลอันควร